เมื่อคืนนี้ถ้าคุณเลื่อนฟีดโซเชียล คุณอาจเจอพาดหัวแรงๆแบบ สงครามเดือดกลางอ่าวไทย ทัพเรือไทยสหรัฐปะทะจีน ฟังแล้วเหมือนหนังเลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าถามแบบคนดูข่าวจริงๆ คำถามแรกไม่ใช่ใครยิงใคร คำถามแรกคือ มีหลักฐานยืนยันจากแหล่งข่าวใหญ่ไหม และเหตุการณ์เกิดขึ้นวันไหน จุดไหน ใครออกแถลงการณ์ เพราะในโลกข่าวยุคนี้ เรื่องจริงกับเรื่องเล่ามันถูกตัดต่อให้ติดกันง่ายมาก เอาภาพเรือรบมาใส่เสียงไซเรน เอาคลิปซ้อมรบเก่ามาชนกับเหตุการณ์ใหม่ แล้วตั้งชื่อให้เหมือนเกิดการปะทะทันที ความจริงที่เราต้องจับให้แน่นก่อนคือ ตอนนี้ไฟหลักของภูมิภาคไม่ได้เริ่มจากสงครามไทยจีนแบบที่คนแชร์กัน ไฟหลักมันเริ่มจากความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อชายแดนร้อน เส้นทางทะเลก็ย่อมถูกจับตา เพราะมันเกี่ยวกับเส้นลำเลียง ความปลอดภัยของเรือพาณิชย์ และการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง อ่าวไทยเลยถูกลากเข้ามาในภาพ ไม่ใช่เพราะมีใครประกาศสงคราม แต่เพราะทุกฝ่ายเริ่มเพิ่มระดับความระวัง เรือบางลำถูกตรวจเข้มขึ้น การสื่อสาร การเฝ้าดูพื้นที่ การติดตามความเคลื่อนไหวในทะเล เข้มขึ้นแบบที่คนทั่วไปอาจไม่ทันสังเกต แล้วทำไมชื่อสหรัฐถึงถูกพูดถึงตลอด เพราะไทยกับสหรัฐมีความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลมาอยู่แล้ว มีการฝึก มีการประสานงาน มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลตามกรอบความร่วมมือปกติ แต่พอคนเอาคำว่าเรือสหรัฐไปวางข้างคำว่าอ่าวไทยเดือด เรื่องมันก็ถูกตีความกลายเป็นสหรัฐเข้ามาร่วมรบทันที ทั้งๆที่จริงๆสองอย่างนี้คนละระดับกัน ส่วนจีนทำไมถูกดึงเข้ามา เพราะคำว่าจีนเป็นคำที่ทำให้เรื่องดูใหญ่ขึ้นในพริบตา แค่ใส่ชื่อจีนเข้าไป ข่าวจะดูเหมือนวิกฤตระดับภูมิภาคทันที และนั่นแหละคือสูตรของคอนเทนต์ไวรัลทำให้คนรู้สึกว่าถ้าไม่ดูตอนนี้จะตกข่าว แต่วันนี้เราจะไม่วิ่งตามความกลัว เราจะไล่เรียงแบบตรงๆว่า หนึ่ง อะไรคือเหตุการณ์จริงที่ทำให้คนเริ่มกังวลเรื่องทะเล สอง ทำไมอ่าวไทยถึงกลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากขึ้น สาม บทบาทของสหรัฐอยู่ตรงไหนในภาพนี้ ในความหมายของข่าวจริง สี่ จีนอยู่ตรงไหน และอะไรคือสิ่งที่ยังไม่มีการยืนยัน และ ห้า ที่สำคัญที่สุด คนธรรมดาและเศรษฐกิจชายฝั่งจะเจอผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าความตึงเครียดยังไม่ลดลง เพราะสุดท้ายต่อให้ไม่มีฉากปะทะเรือรบแบบในคลิปตัดต่อ แค่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นนิดเดียวในทะเล มันก็พอจะทำให้เรือประมงออกยากขึ้น ค่าขนส่งแกว่ง นักท่องเที่ยวลังเล และข่าวลือหนึ่งประโยค อาจทำให้คนทั้งพื้นที่นอนไม่หลับได้จริงๆ เอาล่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรคือเรื่องจริง และอะไรคือการเล่าให้ดูใหญ่ ไปเริ่มที่จุดแรกกันเลย ว่าไฟจริงมันเริ่มจากตรงไหน แล้วทำไมมันลามมาถึงอ่าวไทยได้แบบนี้
ภาพแรกที่เราต้องมองให้ชัดคือ ไฟจริงมาจากไหน ช่วงที่ผ่านมาความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาถูกพูดถึงถี่ขึ้น มีรายงานเหตุปะทะเป็นระยะ ทั้งเสียงปืน เสียงระเบิด และการเคลื่อนย้ายกำลังในบางพื้นที่ ทำให้หลายชุมชนที่อยู่ใกล้แนวชายแดนต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังมากขึ้น บางจุดมีการแจ้งเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง หรือเตรียมพร้อมหากสถานการณ์เปลี่ยนเร็ว และนี่คือความต่างสำคัญระหว่างข่าวจริงกับคอนเทนต์ไวรัล ข่าวจริงจะเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ พื้นที่ จุดปะทะ ผลกระทบต่อคน แต่คอนเทนต์ไวรัลจะกระโดดไปที่ฉากใหญ่ทันที เรือรบมหาอำนาจ เฮลิคอปเตอร์ เสียงไซเรน และทำให้คนรู้สึกเหมือนสงครามกำลังเริ่มในคืนนี้ ความจริงคือ เมื่อชายแดนร้อนขึ้น สิ่งแรกที่รัฐต้องทำคือกันไม่ให้ลาม เพราะถ้าปล่อยให้สถานการณ์ไหลต่อโดยไม่มีการควบคุม มันจะกระทบทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจ และความเชื่อมั่นของประชาชน ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นตามปกติในช่วงความตึงเครียดแบบนี้คือ การเพิ่มการเฝ้าระวัง การตรวจสอบเส้นทางเข้าออก การติดตามข่าวกรอง และการสื่อสารกับประชาชนให้ไม่ตื่นตระหนก แต่ก็ไม่ประมาท ตรงนี้เองที่หลายคนอาจถามว่า แล้วเกี่ยวอะไรกับทะเล เกี่ยวอะไรกับอ่าวไทย เกี่ยว เพราะเมื่อเกิดความตึงเครียดบนบก สิ่งที่ตามมาทันทีคือคำถามเรื่องเส้นลำเลียง เส้นลำเลียงคืออะไร คือเส้นทางที่ใช้ขนของ ขนคน ขนอุปกรณ์ หรือแม้แต่ขนเชื้อเพลิงและเสบียง บางส่วนอยู่บนถนน บางส่วนผ่านด่าน และบางส่วนอยู่ในทะเล ทะเลไม่ได้แปลว่าเกิดสงครามทันที แต่ทะเลคือพื้นที่ที่ต้องเพิ่มระดับการจับตาโดยอัตโนมัติ เพราะอ่าวไทยไม่ใช่แค่พื้นที่ท่องเที่ยว มันเป็นเส้นเลือดของการเดินเรือ การประมง การค้าชายฝั่ง แค่มีข่าวลือแรงๆ ไม่กี่ชั่วโมง ก็ทำให้คนบางกลุ่มเริ่มลังเล เรือจะออกไหม บริษัทจะส่งของไหม นักท่องเที่ยวจะไปไหม นี่คือเหตุผลที่ในข่าวจริง เรามักเห็นคำว่า เพิ่มการตรวจสอบ เพิ่มความเข้มงวด เพิ่มการเฝ้าระวังมาก่อนเสมอ เพราะรัฐต้องตัดวงจรข่าวลือ ไม่ให้ลากสถานการณ์ไปไกลกว่าความเป็นจริง ทีนี้อีกจุดที่ทำให้คนสับสนคือ มีคลิป มีภาพเรือ มีภาพเครื่องบิน แล้วคนก็ปะติดปะต่อเองว่า นั่นคือการปะทะแล้วใช่ไหม เราต้องแยกให้ออกว่า หนึ่ง ภาพการปฏิบัติการตามมาตรการรักษาความปลอดภัย กับ สอง ภาพการสู้รบจริง มันคนละเรื่อง ในช่วงสถานการณ์ตึงเครียด การเห็นเรือของรัฐออกปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นเป็นเรื่องปกติ การเห็นการลาดตระเวนหรือการฝึกตามแผนที่มีอยู่เดิมก็เป็นเรื่องปกติ แต่การสรุปว่าเกิดสงครามกลางอ่าวไทยจากภาพไม่กี่ช็อต นั่นคือการสรุปที่กระโดดเกินหลักฐาน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สั้นและชัดที่สุด ชิ้นแรกของภาพทั้งหมดคือ ความตึงเครียดชายแดนทำให้ทุกเส้นทางเสี่ยงถูกจับตา ทั้งบนบกและทางทะเล มันคือการเพิ่มความระวัง ไม่ใช่การประกาศสงคราม และจากชิ้นนี้เราจะไปต่อในชิ้นที่ สอง ทำไมคำว่าอ่าวไทยถึงถูกพูดดังขึ้นเรื่อยๆ และอะไรคือกลไกที่ทำให้ข่าวลือในทะเล ลามเร็วกว่าไฟบนบกได้ในพริบตา
สิ่งที่ทำให้คำว่าอ่าวไทยถูกพูดถึงดังขึ้น ไม่ใช่เพราะมีใครอยากให้มันดัง แต่เพราะอ่าวไทยเป็นพื้นที่ที่สะเทือนง่ายมากที่สุด ถ้ามีความตึงเครียดใกล้ชายแดน ลองนึกภาพตามนะ บนบก ถ้ามีเหตุปะทะ คนจะรู้สึกว่ามันอยู่ไกลตัว ถ้าไม่ได้อยู่จังหวัดนั้น แต่ในทะเลแค่มีข่าวลือว่ามีเหตุผิดปกติ ทั้งระบบการเดินเรือ การขนส่ง การประกันภัย การท่องเที่ยวจะเริ่มสั่นทันที เพราะทะเลคือเส้นทางเศรษฐกิจ และเส้นทางความเชื่อมั่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมมาตรการในทะเลมักจะมาในรูปแบบเงียบๆ แต่เข้มขึ้น ไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกตกใจ แต่จะเห็นสัญญาณอย่างเช่น การตรวจเรือเข้มขึ้นในบางจุด การขอความร่วมมือให้เรือพาณิชย์รายงานเส้นทางชัดขึ้น การเฝ้าดูพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเดิม และบางครั้งก็มีการเตือนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางบางช่วงในเวลาอ่อนไหว แล้วทำไมเรื่องเรือพาณิชย์ถึงสำคัญ เพราะถ้าเส้นทางนี้มีข่าวว่าไม่ปลอดภัย ต้นทุนจะขึ้นทันที ค่าประกันเพิ่ม เวลาขนส่งยืด และผู้ประกอบการจะเริ่มชะลอการเคลื่อนย้ายสินค้า โดยที่คนทั่วไปอาจไม่ทันรู้ตัว จนกว่าจะไปเจอราคาบางอย่างขยับ หรือการส่งของล่าช้าขึ้น และนี่แหละคือจุดที่ข่าวลือชอบเล่น เขาจะหยิบความจริงหนึ่งชิ้นมาขยายให้เป็นเรื่องใหญ่ ความจริงหนึ่งชิ้นคืออะไร เช่น มีการตรวจเข้ม หรือมีเรือออกลาดตระเวน แล้วเติมเครื่องปรุงทันทีว่า เตรียมรบ ปิดอ่าว ล้อมทะเล คำไม่กี่คำทำให้คนรู้สึกเหมือนสถานการณ์พุ่งจาก สามสิบ ไปร้อยภายในคืนเดียว แต่ในข่าวแบบเป็นทางการคำว่าปิดอ่าวไทย เป็นคำที่ใหญ่มาก มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันแบบเงียบๆ หรือทำเพราะคลิปในโซเชียล ถ้าจะมีการปิดจริง มันต้องมีคำสั่งชัด มีกรอบเวลา มีพื้นที่ มีเหตุผล และมีการแจ้งต่อผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก ซึ่งต่างจากการเพิ่มการเฝ้าระวังที่ทำได้แบบยืดหยุ่นและปรับตามสถานการณ์ อีกประเด็นที่ทำให้คนรู้สึกว่าอ่าวไทยเดือด คือ ความสับสนเรื่องตัวตนของเรือ ในทะเล ถ้าเป็นเรือเล็ก เร็ว เคลื่อนไหวไว หรือเรือที่ไม่ชัดเจนว่ามาจากไหน คนจะจินตนาการทันทีว่าเป็นปฏิบัติการลับ ทั้งที่ในความเป็นจริง ในทะเลมันมีเรือหลากชนิดมาก เรือประมง เรือขนส่ง เรือท่องเที่ยว เรือบริการนอกชายฝั่ง และมีเรือที่ทำตัวน่าสงสัยได้ด้วยเหตุผลหลายแบบ ตั้งแต่ลักลอบสินค้าจนถึงการเลี่ยงตรวจ ไม่จำเป็นต้องกระโดดไปสรุปว่าเป็นเรือรบของมหาอำนาจทุกครั้ง
ดังนั้นถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่าย เหตุผลที่อ่าวไทยถูกพูดถึงมากขึ้นมี สาม อย่าง อย่างแรก อ่าวไทยเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ ข่าวลือทำให้คนกลัวได้เร็ว อย่างที่ สอง ช่วงตึงเครียด มาตรการเฝ้าระวังต้องเพิ่มขึ้นเป็นปกติ แล้วถูกตีความเกินจริง อย่างที่ สาม ภาพเรือ ภาพเครื่องบิน และคำใหญ่ ๆ ในโซเชียลถูกจับมาผสมกัน จนกลายเป็นเรื่องเดียวทั้งที่จริง ๆ มันคือหลายเหตุการณ์คนละชั้น และตรงนี้เองเราจะไปชิ้นที่ สาม ของภาพใหญ่ ทำไมชื่อสหรัฐถึงถูกยกเข้ามาเสมอ และในความหมายของข่าวจริง สหรัฐอยู่ตรงไหนในระหว่างการซ้อม การร่วมมือ และการถูกลากไปเป็นฝ่ายในสงครามที่ยังไม่มีการยืนยัน
ถ้าพูดถึงชื่อสหรัฐในบริบทอ่าวไทย สิ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดมากที่สุดคือ คนมักคิดว่ามีสหรัฐเท่ากับต้องมีสงคราม แต่ในโลกความจริงโดยเฉพาะในข่าวสายความมั่นคงคำว่ามีสหรัฐบ่อยครั้งหมายถึงความร่วมมือไม่ใช่เข้ารบ ไทยกับสหรัฐทำงานร่วมกันด้านความมั่นคงมานาน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับทะเล การฝึก การแลกเปลี่ยนความรู้ การประสานงานด้านความปลอดภัยทางทะเล มันเป็นกรอบปกติที่เกิดขึ้นเป็นรอบๆทุกปี บางช่วงเป็นการฝึกยุทธวิธี บางช่วงเป็นการฝึกค้นหาและช่วยเหลือ บางช่วงเป็นการซ้อมการสื่อสารและการประสานกำลัง ทั้งหมดนี้คือการทำให้พร้อม ไม่ใช่การไปยิงกับใคร แต่พอความตึงเครียดในภูมิภาคสูงขึ้น ชื่อสหรัฐจะถูกลากเข้ามาทันทีด้วยเหตุผลสองอย่าง เหตุผลแรก แค่มีเรือหรือกิจกรรมของสหรัฐในพื้นที่ คนก็เอาไปตีความว่ามาช่วยไทยสู้ ทั้งที่จริงอาจเป็นภารกิจตามแผนเดิม หรือการเคลื่อนที่ตามกิจกรรมฝึกที่มีอยู่แล้ว การมีอยู่ของเรือสหรัฐในภูมิภาคไม่ได้แปลว่าเกิดการปะทะทุกครั้ง เหมือนการเห็นรถตำรวจออกตรวจมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเมืองกำลังเกิดสงคราม เหตุผลที่ สอง สหรัฐเป็นชื่อที่ทำให้เรื่องดูใหญ่และด่วนในสายตาคนดูโซเชียล คอนเทนต์ไวรัลต้องการความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องในประเทศแล้ว แต่มันคือเกมของมหาอำนาจ เพราะพอคนเชื่อว่าเป็นเกมมหาอำนาจ คนจะกดดูกดแชร์ทันที ทีนี้เรามาดูแบบเป็นข่าวจริงว่า สหรัฐอยู่ตรงไหนในภาพนี้ หนึ่ง อยู่ในฐานะประเทศคู่ความร่วมมือที่มีกรอบกิจกรรมร่วมกับไทยอยู่แล้ว โดยเฉพาะด้านทะเล ซึ่งเกี่ยวกับความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือ การสื่อสาร และการปฏิบัติการร่วมในภาวะฉุกเฉิน สอง อยู่ในฐานะประเทศที่ติดตามสถานการณ์ภูมิภาคอย่างใกล้ชิด เพราะความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นใกล้เส้นทางเดินเรือสำคัญ ย่อมกระทบความมั่นคงทางทะเลในภาพรวม การติดตามไม่ใช่เข้ารบ แต่สำหรับคนทำคอนเทนต์ไวรัล เขาจะตัดคำว่าติดตามออก แล้วใส่คำว่าร่วมปะทะแทน สาม อยู่ในฐานะตัวแปรที่ถูกใช้เป็นฉากหลังเพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา แค่พูดว่ามีสหรัฐอยู่ด้วย คนจะรู้สึกว่าเรื่องมันหนักขึ้นทันที ทั้งที่ในทางข่าว หากมีการเปลี่ยนสถานะจากฝึกหรือร่วมมือไปเป็นการปฏิบัติการเชิงรบจริง มันต้องมีสัญญาณชัด มีการยืนยัน มีกรอบเวลา มีถ้อยคำทางการ ไม่ใช่แค่คลิปสองคลิปและคำบรรยายในโซเชียล ดังนั้นเวลาเจอประโยคแรงๆแบบ ทัพเรือไทย สหรัฐปะทะ ให้หยุดคิดหนึ่งวิแล้วถามตัวเองว่า เขาเอาอะไรมาเป็นหลักฐาน เป็นภาพการฝึก เป็นเรือที่ไม่รู้วัน เป็นเสียงประกอบ หรือเป็นคำบอกเล่าล้วนๆ เพราะความจริงคือการฝึกกับการรบหน้าตาอาจคล้ายกันในคลิปสั้นๆ เรือแล่นเร็ว เครื่องบินขึ้นฟ้า วิทยุสื่อสารดัง แต่เจตนาและระดับเหตุการณ์ต่างกันมาก และเมื่อเราวางสหรัฐไว้ที่ถูกที่แล้ว เราจะไปต่อในชิ้นที่ สี่ จีนอยู่ตรงไหนในเรื่องนี้กันแน่ อะไรคือข้อเท็จจริงที่พูดได้ และอะไรคือสิ่งที่ยังเป็นแค่การตีความ หรือการขยายให้ใหญ่เกินจริงในโซเชียล
พอพูดถึงจีนเรื่องจะยิ่งไว เพราะคำว่าจีนทำให้คนรู้สึกว่าเหตุการณ์เล็กๆ กลายเป็นวิกฤตระดับภูมิภาคทันที แต่ถ้าเรายึดหลักข่าวแบบเป็นทางการ เราต้องวางจีนไว้ตามระดับความจริง ไม่ใช่วางตามอารมณ์โซเชียล อย่างแรกต้องยอมรับว่าในภูมิภาคนี้ จีนเป็นผู้เล่นสำคัญอยู่แล้ว จีนมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เส้นทางเดินเรือ การค้าชายฝั่ง และความสัมพันธ์กับหลายประเทศในอาเซียน ดังนั้นเวลาสถานการณ์ตึงเครียด คนก็จะเดาก่อนเสมอว่าจีนต้องเกี่ยวแน่ แต่การเกี่ยวมีหลายระดับ ระดับหนึ่งคือมีอิทธิพลหรือมีผลประโยชน์ อีกระดับคือมีการเคลื่อนไหวทางการทูต และระดับที่หนักที่สุดคือมีการปะทะทางทหารโดยตรง ซึ่งระดับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดจริง มันไม่ใช่เรื่องที่จะเงียบได้ง่าย ๆ และไม่ใช่เรื่องที่สื่อหลักจะมองข้าม สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในช่วงข่าวร้อนคือ คนเอาภาพเรือจีน หรือภาพเครื่องบินจีนจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งอาจเป็นภาพเก่า ภาพคนละพื้นที่ หรือภาพที่ไม่มีวันเวลาแน่ชัด แล้วเอามาเชื่อมกับคำว่าอ่าวไทยเดือด จากนั้นก็สรุปว่ามีการเผชิญหน้าหรือปะทะแล้ว แต่คำว่าปะทะในข่าวความมั่นคงจริง ๆ มันต้องมีองค์ประกอบชัด มีการยืนยันจากหน่วยงาน มีข้อมูลเรื่องเวลา จุดเกิดเหตุ และมีผลลัพธ์ที่ตรวจสอบได้ และมีหลักฐานต่อเนื่องมากกว่าแค่คลิปสั้นๆ หรือคำบรรยายแรงๆ ดังนั้นในส่วนของจีน สิ่งที่พูดได้แบบระมัดระวังและตรงคือ จีนถูกพูดถึงเพราะภาพการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค และเพราะชื่อจีนถูกใช้เป็นตัวเร่งให้ข่าวแรงขึ้น แต่การปะทะโดยตรงเป็นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งต้องรอการยืนยันที่ชัดเจน ไม่ใช่สรุปจากการคาดเดา อีกอย่างที่ทำให้คนเชื่อเร็วคือ เรามักเห็นคำว่า เรือรบใหญ่ สัญญาณรบกวน ปฏิบัติการลับ คำพวกนี้ทำให้คนรู้สึกว่ามีมือที่สามกำลังเล่นเกมในเงามืด แต่ในความจริง สัญญาณสื่อสารที่ติดติดดับดับๆหรือเรดาร์มีปัญหา อาจมีสาเหตุทางเทคนิค หรือสภาพอากาศ หรือการใช้งานหนาแน่น เรือใหญ่ที่ปรากฏในทะเลก็อาจเป็นการเดินเรือตามปกติในเส้นทางสากล สิ่งเหล่านี้อาจเชื่อมโยงได้ในบางกรณี แต่ข่าวจริงจะไม่ใช้คำว่าแน่นอน จนกว่าจะมีข้อมูลยืนยัน เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอประโยคประมาณว่า จีนเข้ามาแล้ว ไทยต้องสู้ ให้เปลี่ยนเป็นคำถามสองข้อ ข้อ หนึ่ง มีการยืนยันจากหน่วยงานหรือสื่อหลักที่ตรวจสอบได้ไหม ข้อ สอง ภาพหรือคลิปที่อ้างนั้น มีวันเวลา พิกัด หรือบริบทชัดเจนหรือเปล่า สรุปชิ้นนี้ให้สั้นที่สุดคือ จีนเป็นชื่อที่ทำให้ข่าวดูใหญ่ขึ้น และเป็นผู้เล่นที่คนจับตามองอยู่แล้วในภูมิภาค แต่การพูดว่าปะทะกันในอ่าวไทยต้องใช้มาตรฐานหลักฐานสูงกว่านั้นมาก และเมื่อเราแยกความจริงออกจากการขยายเกินจริงได้แล้ว เราจะไปบทสุดท้าย สิ่งที่กระทบจริง ๆ ต่อคนธรรมดาคืออะไร และถ้าความตึงเครียดยังไม่ลด ความเสี่ยงที่แท้จริงในอ่าวไทย หน้าตาเป็นแบบไหน
สิ่งที่น่ากังวลที่สุดในเรื่องนี้ไม่ใช่ภาพเรือรบในคลิปไวรัล แต่คือผลกระทบจริงที่ค่อยๆ กัดกินชีวิตคนธรรมดา ถ้าความตึงเครียดยืดเยื้อ อย่างแรก ความเสี่ยงจากความเข้าใจผิดในทะเล ทะเลคือพื้นที่กว้าง เส้นทางตัดกันตลอดเวลา พอมีการเฝ้าระวังเข้มขึ้น เรือรัฐออกปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น เรือพาณิชย์ก็ต้องปรับเส้นทาง แค่สื่อสารผิดจังหวะ แปลความหมายผิด หรือข่าวลือทำให้ตื่นตระหนกเกินเหตุ มันก็พอจะสร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้นได้ โดยที่ไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิด อย่างที่สอง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายฝั่งแบบที่คนไม่ทันเห็นทันที ถ้าบริษัทขนส่งเริ่มชะลอ ถ้าค่าประกันภัยทางทะเลขยับ ถ้าเรือสินค้าเลือกอ้อมเพื่อความมั่นใจ สุดท้ายต้นทุนจะไหลมาที่ปลายทาง ราคาสินค้า เวลาในการส่งของ และความเสถียรของตลาด มันไม่ได้ดังเหมือนข่าวสงคราม แต่กระทบจริงและกระทบเป็นวงกว้าง อย่างที่ สาม ชีวิตของชาวประมงและคนทำมาหากินในทะเล วันที่ข่าวลือแรงๆวิ่งเต็มโซเชียล คนที่ลังเลที่สุดคือคนที่ต้องออกเรือ เพราะทะเลไม่ให้โอกาสแก้ตัวเยอะ ถ้าพื้นที่ไหนถูกมองว่าเสี่ยงขึ้น แค่คำเตือนหนึ่งบรรทัดก็ทำให้หลายครอบครัวต้องหยุดรายได้ทั้งวัน และถ้ายืดเยื้อ มันไม่ใช่แค่กลัว แต่มันคืออยู่ไม่ไหว
อย่างที่ สี่ ผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและความเชื่อมั่น คำว่าอ่าวไทยเดือด ต่อให้ไม่จริงในเชิงการรบ ก็พอทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนเปลี่ยนแผน พอคนเริ่มเลื่อนจอง ยกเลิกหรือชะลอ ร้านอาหาร โรงแรม รถรับส่ง และธุรกิจท้องถิ่นก็รับแรงกระแทกทันที นี่คือพลังของข่าวลือ มันทำร้ายก่อนที่ข้อเท็จจริงจะเดินทางมาถึง และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราต้องไม่ปล่อยให้เรื่องเล่าลากเราไปไกลกว่าความจริง เพราะในสถานการณ์แบบนี้ โซเชียลจะมีสองอย่างวิ่งพร้อมกันเสมอ หนึ่ง. ข้อมูลจริงที่ออกช้าแต่ตรวจสอบได้ สอง. ข้อมูลแรงที่ออกเร็ว แต่ปะปนการตีความและการขยาย ดังนั้นถ้าจะสรุปภาพทั้งหมดของวันนี้ให้ชัดในประโยคเดียว สถานการณ์ที่ร้อนจริง คือความตึงเครียดไทยกัมพูชา และผลสะเทือนด้านความมั่นคง ที่ทำให้การเฝ้าระวังในทะเลเข้มขึ้น ส่วนเรื่องปะทะไทยสหรัฐกับจีน เป็นคำใหญ่ที่ต้องใช้หลักฐานใหญ่ และตอนนี้ยังไม่ควรสรุปตามคลิปไวรัล ต่อจากนี้สิ่งที่เราควรทำในฐานะผู้เสพข่าว คือจับตาประกาศหรือแถลงการณ์และข้อมูลที่ตรวจสอบได้ ดูวันเวลา จุดเกิดเหตุ รายละเอียดที่สอดคล้องกัน และระวังคำที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเกินจริง เพราะบางครั้งมันถูกออกแบบมาให้เรากดดู ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราเข้าใจ ถ้าคุณอยากให้ผมทำตอนต่อไปเมื่อมีข้อมูลทางการอัปเดต ผมจะสรุปให้แบบกระชับ เข้าใจง่าย และไม่พาไปไกลกว่าข้อเท็จจริง เพราะในช่วงที่ภูมิภาคตึงแบบนี้ ความชัดเจนสำคัญกว่าความตื่นเต้นเสมอ